สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพ ยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตีฐานที่มั่น และจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่หันกระบอกปืนมาใส่อิสราเอลโดนไปเต็มๆเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอากาศอิสราเอลยังถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลรถถังยานเกราะทหารราบบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายในทางตอนเหนือของฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้ง และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ดับสยองคารถ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่าน Houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทางฮามาส Hezballah อิหร่าน Houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลให้ได้กองทัพอิสราเอลจึงจะหนักจัดเต็มต่อกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากให้ได้นะครับโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้ส่งเครื่องบินรบเทพ F-16 F-15 F-35 ถล่มโจมตีครั้งใหม่ต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีมาตรการหยุดยิงกันนะครับพี่น้องแต่กองทัพอิสราเอลพบว่ามีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่หันปลายจรวดมาใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลนะครับทำให้งานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับจึงส่งเครื่องบินรบเทพมายิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในช่วงเวลากลางคืนนะครับจนทำให้เกิดภาพความเสียหายตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าได้มีการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับพี่น้องที่ระบุว่าอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านมูมินอันฟากูอาในเขตนาบาตีเยนะครับโดยหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำลิตานีห่างจากชายแดนอิสราเอลประมาณ 17 กิโลเมตรนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้รายงานจากสื่อของเลบานอนก่อนนะครับพี่น้องและทางกองทัพอิสราเอลก็ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลยืนยันว่าได้โจมตีทางอากาศในเลบานอนเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกำหนดเป้าหมายไปที่ฐานยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่พบว่าหันปลายจรวดและเตรียมจะยิงใส่อิสราเอลและสถานที่อื่นๆนะครับและจุดผ่านแดนที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ในการลักลอบขนอาวุธนะครับและกองทัพระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เปิดเผยสถานที่ดังกล่าวต่อกลไกระหว่างประเทศที่จะตั้งขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและเลบานอนแต่ไม่มีการจัดการกับภัยคุกคามใดๆว่าอย่างนั้นนะครับก็มีการโจมตี จากกองทัพอากาศอิสราเอลแถมในฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมในเวลากลางคืนเลยนะครับพี่น้องจะส่งผลให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรงและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และยุทโธปกรณ์ของพวกเขาเสียหายยับเยินดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนเชื่อไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเช่นกันนะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลก็ถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ฮามาสก็ยังมีชีวิตอยู่นะพี่น้องยังไม่หายไปจากแผนที่โลกสักทีทำให้กองทัพอิสราเอลต้องส่งเครื่องบินรบเทพไปถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับจากภาพวิดีโอที่ปรากฏที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทางตอนเหนือนะครับที่ระบุว่ามีฐานที่มั่นและคลังแสงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับและเป็นคลังแสงที่ประกอบไปด้วยวัตถุระเบิดเครื่องยิง RPG อาวุธปืนและกระสุนจำนวนมากนะครับอาคารที่มีกับระเบิดและที่เก็บอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกโจมตีนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์ควบคุมการยิงของอิสราเอลนะครับที่ชี้เป้าให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลส่งผลให้มีการยิงที่แม่นยำของกองทัพอากาศอิสราเอลด้วยระเบิดเจแดมนะครับหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับและระเบิดเจอระเบิดทำให้เกิดระเบิดซ้ำสองขึ้นนะครับทำให้เป็นภาพวิดีโอที่เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องคาดว่างานนี้ฮามาสเสียยุทโธปกรณ์เสียกำลังพลจำนวนมากแน่นอนโดนไปเต็มซะขนาดนั้นนะครับซัดตึมซัดตึมไปซะขนาดนั้นกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ของฉนวนกาซาในตอนเหนือต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยนะครับที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนมาบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนและมีหนำซ้ำไปจับพวกเขาเป็นตัวประกันอีกนะครับการนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มอย่างสาสมนะครับใส่ไม่ยั้งเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านั้นไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นฉากการสู้รบที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลทั้งรถถังยานเกราะและทหารราบของพวกเขานะครับโดยกองพลหน่วยนาฮานนะครับพี่น้องที่ขนกำลังพลและยุทโธปกรณ์บุกโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทางตอนเหนือในเมืองเบตฮานูนนะครับที่เส้นทางไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับพี่น้องแต่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มนะครับใช้อาวุธครบมือและทีมของพวกเขาที่ยอดเยี่ยมนะครับบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในเมืองเบตฮานูนใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับที่มีรถถังของพวกเขา กำกับอยู่ข้างๆนะครับพี่น้องเป็นการที่พวกเขานั้นใช้ยุทธวิธีที่พวกเขาฝึกมานะครับทำการเข้าตีต่อตำแหน่งที่ตั้งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและข่าวรายงานว่าสามารถปลิดชีพฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับพี่น้องที่อยู่ในฐานที่มั่นเหล่านี้นะครับแต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายนะครับไม่รู้ว่าฮามาสนั้นจะโผล่มาตรงไหนนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็สามารถปลิดชีพฮามาสได้และดำเนินกลยุทธ์ต่อไปได้ต่อไปนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกให้ได้ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่ทหารอิสราเอลไม่ย่อท้อนะครับถึงแม้ว่าจะแฝงไว้ด้วยอันตรายพื้นที่แห่งนี้แต่ก็ต้องโจมตีฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกให้ได้ต่อไปนะครับไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลเหมือนในอดีตที่ผ่านมาได้อีกต่อไปจึงต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจสู้รบกับฮามาสแบบนี้และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกโจมตีกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank นะครับพี่น้องที่เมืองนาบลัสนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ามีมือปืนชาวปาเลสไตน์2คนนะครับจากกลุ่มก่อการร้ายยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ถูกควบคุมตัวที่เมืองนาบลัสขณะที่กำลังเดินทางไปก่อเหตุกราดยิงและผู้ต้องสงสัย2คนดังกล่าวนั้นได้แก่อาเมดซากาน่าอายุ 21 ปีและทาริกอาบูซียัตอายุ 25 ปีจากเมืองกาบาติยาถูกกองกำลังยามามซินเบตและกองกำลังป้องกันอิสราเอลสกัดกั้นและควบคุมตัวไว้ได้นะครับและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายนะครับพร้อมด้วยปืน M16 เสื้อกั๊กหน้ากากและกระสุนปืนในระหว่างการโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับที่พบว่าพวกเขากำลังจะโจมตีใส่ทหารอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ปลิดชีพเขาดับสยองคารถเลยทีเดียวนะครับพี่น้องตามภาพนิ่งที่ปรากฏนะครับที่สามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ไว้ได้นะครับและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเขาไว้ได้นะครับคารถกันเลยทีเดียวที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank และทุกเขตให้ได้แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลหรือเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ